ยโอ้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 ย
โอ้ถือกัน <laughs> ให้กี่ลูกวันนี้พี่เปาจะให้กี่ลูกครับ
เดี๋ยวมันจะล้มเดินอย่างนั้นน่ะ
ให้ตาศักดิ์ยืมรองเท้าหน่อยตาศักดิ์ชอบใส่มากเลยอีคีบเนี่ย
เอาหาสิ
พอแล้วไม่เอาเอาลูกเดียวก็พอ
สองสองอ่ะเด็ดเด็ด
ไอ้ใส่กูตักเตี้ยเลยวะ
เร็ว เด็ดเด็ด
ระวังระวังมาถูกเลย
โอ้ระวังหนามนะระวังหนามลูกนี้ใช่ไหมลูกนี้ใช่ไหมครับ
นั่น
แล้วก็สองลูก
สองลูก
พอแล้วพอแล้ว ตาศักดิ์มีเป็นถุงใหญ่ๆอยู่
อ่ะ หนึ่ง นับเอาไหนอีก
ถุงละร้อยบักมันเป็นร้อยกูหน่วยพุ่นดิ
สองนี่เหรอ
ถุงละร้อยร้อยกูหน่วยพุ่นอ่ะตกหน่วยเอาพอแล้ว
สอ ง อ่ะ นับนับนับ
พอหรือยัง
นับนับ
พอแล้วเอาไปพอแล้วพอแล้ว
สองลูกหรือยัง
สามสามสาม
แค่สามพอ
แค่สามพอ
โอ้ยตายตาย
โอ้โหได้เยอะแล้วนั่นเนี่ย
เอาใส่มือเอาใส่มือ
สาม โอ้โห
โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ย้
โอ
ขี้เหนียวเลย
อ๋อพี่ให้สาม
โอ้โห
พี่ว่ายังไงพี่อ่ะ
เก่งมากเลย
ตดเนี่ย
ฮะ
ตด
ปวดตูด
ตด
หมามึงเอ้ย
อ่ะมารักกันก่อนรักกันยังไงอ่ะรักกันยังไงอ่ะรักกันก่อนอ่ะรักกัน
โอ
โอ้
หอม้แก้มก่อน
ยหอมหอมหอมหนักบ่หนักบ่
โอ้ตาศักดิ์อุ้มไม่ไหว
หนักบ่
ตาศักดิ์อุ้มไม่ไหวอ่ะรักกันกับยายกอบก่อน
แน่นเนื้อมันแน่นแน่น
แข็ง
เนื้อมันแน่นเออ
รักกันยายกอดก่อน
ก้อนหินเนี่ย
หอมแก้มก่อน บอกคราวหลังมานอนกับน้องนะ
ข้าวหลังมานอนกับน้อง
จะเอากระเป๋าใหญ่ๆมาเลยเนาะ
สัญญายังไงสัญญาทำยังไงสัญญา
โอ้ยสัญญา
อ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับรอๆก่อน
ไปไปไป
อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว
จ้า
พี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ